ใครกำลังมองหาหูฟังตัวจบครับผมราคาไม่แพงครับผมนี่เลยครับผม Soundcore ครับ เค ยี่สิบ ไอ ครับราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับประกัน หนึ่ง ปีครึ่งครับมีอะไรดีบ้างครับมาฟัง อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับHoukandBankครับผมนะครับช่วงหลังนะครับ Soundcore นะผมออก product เยอะมากๆครับผมนะครับแล้วนี่เป็นอีกหนึ่ง product ครับผมนะที่ test แล้วรู้สึกว่าดีก็เลยมาบอกต่อครับผมก็คือนะครับ Soundcore เค ยี่สิบ ไอ นั่นเองครับผมนะครับราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประกันอีกปีครึ่ง เดี๋ยวนี้งงมากๆนะว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้ของไม่แพงนะผมนะแล้วมันก็ดีนะมันมีจริงเหรอนะผมผมก็ test มากับตัวแล้ว ที่สำคัญคือมีประกันอีกปีครึ่งผมก็เลยนะค่อนข้างแบบชอบนะกับเทคโนโลยีสมัยนี้แล้วก็มีการแข่งขันในเรื่องราคาในเรื่องการบริการหลังการขายในเรื่องการรับประกันหัวก็ถือว่าต้องมาบอกต่อจริงๆครับผมนะครับมามา test กันดีกว่าครับว่านะครับหูฟังตัวนี้มันดียังไงบ้างครับผมนะครับก็อย่างแรกเลยที่หัวนะครับโอเคกับเขาเลยก็คือนะเขาเปลี่ยนดีไซน์นะดีไซน์เก่าเนี่ยสำหรับนะ Soundcore ตัวรุ่นอื่นๆเนี่ยไม่ถือว่าเก่าหรอกต้องบอกว่าเป็น in-ear นะจริงๆหัวก็ชอบแต่ว่า in-ear เนี่ยใส่นานๆปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่า เออมันมึนในบางทีนะแต่ว่าอันเนี้ยคือเวลาใส่ปุ๊บรู้สึกว่าฟังแล้วมันรู้สึกสบาย มันจะ earbud ก็ไม่ใช่ครับผมนะมันจะ in-ear ก็ไม่เชิงครับผมนะมันคือ semi in-ear นั่นเองครับผมนะครับมันกึ่งกึ่งระหว่าง in-ear หรือ earbud นั่นเองครับผมนะก็ใส่แล้วแน่นอยู่หูแต่ว่าไม่อึดอัดนี่คือข้อดีในการเปลี่ยนดีไซน์ของเขาเลยนะผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือนะครับตัวนี้นะครับเขาได้ใส่ driver นะครับข้างละนะครับสิบสามมิลมาทำให้นะครับเสียง กังวานมากแล้วเสียงเบสเนี่ยสำหรับ Soundcore นะครับในทุกรุ่นเลยเขาใส่นะครับเทคโนโลยี Bass Up มาทำให้เสียงเบสเนี่ยดีกว่านะหูฟังตัวอื่นนะผมอ่ะ ยังไม่พอนะผมนะคนหลายคนนะต้องใช้หูฟังตัวเดียวเนี่ยนอกสถานที่เนี่ยเป็นระยะเวลานาน ก็เลยถามว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ใช้ครั้งนึงเนี่ยชาร์จครั้งนึงเนี่ยใช้งานได้นานไหมสรุปแล้วก็คือนะใช้งานต่อเนื่องในการชาร์จหนึ่งครั้งนะผมหูฟังอย่างเดียวนะคือหกชั่วโมงนะผมเราฟังเพลงหรือโทรศัพท์ก็ได้หรือเราจะใช้ข้างเดียวหกชั่วโมงอีกข้างหนึ่งหกชั่วโมงใช่ไหมอันนี้ก็ได้แล้วแต่คนจะดีไซน์แต่ว่านะครับถ้าใช้สองข้างเลยฟังเพลงต่อเนื่องเลยครับก็คือหกชั่วโมงนะผม ยังไม่พอนะผมถ้าเราจะชาร์จใส่เคสอีกในเคสเนี่ยได้อีกสามสิบชั่วโมงเท่ากับว่าสามสิบบวกหกเป็นสามสิบหกชั่วโมงสุดยอดไหมเพราะฉะนั้นตัวหนึ่งรับรองว่าเกินหนึ่งวันแน่นอนในการชาร์จหนึ่งครั้งเพราะว่าหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมยังไม่พอครับสำหรับใครก็ตามที่ลืมชาร์จในตอนเช้ากำลังจะแบบตื่นมาปุ๊บเฮ้ยลืมชาร์จหูฟังแบตเตอรี่หมดฟังเพลงทั้งคืน เราชาร์จนะผมสิบนาทีครับอยู่ได้สองชั่วโมงสำหรับคนที่แบบว่าขี้ลืมเหมือนหวกนะเพราะหวกจะบอกให้บางทีนะหวกฟังเพลงตอนนอนแล้วหวกก็ลืมชาร์จตื่นมาก็ชาร์จแป๊บเดียวแล้วก็สามารถเอาไปทำงานได้เลยอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นข้อดีของเขามากๆนะแล้วก็ ดีไซน์ของเขาเนี่ยเบากระทัดรัดนะผมแล้วก็เรียบหรูเห็นไหมเดี๋ยวจะ insert ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ในการที่เขาเก็บหูฟังเนี่ยมันก็สะดวกเพราะว่าเป็นแม่เหล็กเราวางปุ๊บปุ๊บติดงี้เลยนะผมนี่วางปุ๊บติดเลยนะแล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ด้านล่างนะผมพอร์ตชาร์จไป Type C นะเป็นพอร์ตมาตรฐานแล้วแต่ว่าใช้งานได้ง่ายๆมากๆนะผม อ่ะต่อมานะผมนะครับการกันน้ำนะเดี๋ยวนี้คนอ่ะใช้หูฟังเนี่ยได้หลาย activity มากๆนะผมไม่ว่าจะเป็นนะดูหนังฟังเพลงผ่านโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่คนใช้เยอะมากคือนะเอาไปออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นออกกำลังกายเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนเหงื่อมานะแล้วหูฟังหลายตัวนะผมนะไม่สามารถกันเหงื่อได้ ถ้าบอกว่ามันจะเสียหายได้ง่าย แต่ตัวนี้ครับผมสามารถกันเหงื่อนะผมนะกันละอองน้ำกันฝนแบบไม่ต้องหนักมากนะผมสามารถกันได้ เพราะว่ามีเทคโนโลยีนะผม ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับสามารถกันละอองน้ำได้อ่ะก็สามารถใส่ออกกำลังกายได้อย่างสบายใจหายห่วงนะแล้วไม่พอครับผมสมมุติว่าเราออกกำลังกายอยู่ คนถามบ่อยมากสำหรับหูฟังนะเพราะว่าเอาไปโทรศัพท์ คุยชัดไหมอันนี้คือคนถามเยอะมากนะผมตัวนี้นะมีไมโครโฟนมาให้สองตัวทำให้เสียงสนทนาเนี่ยชัดเจนมากๆยังไม่พอครับยังมีอัลกอริทึมนะครับที่ผูกมากับอยู่ในหูฟังตัวนี้นะผมมาช่วยในการสนทนาโดยเฉพาะทำให้นะผมในการคุยนอกสถานที่ในภาวะเสียงดังๆมีเสียงแทรกซ้อนเยอะนะเสียงธรรมะได้เป็นอย่างดีนะตัวนี้ผมชอบมากๆนะผมอ่ะ อ่ะสมมติว่าหูฟังเรานะผมหายไปทั้งสองข้างเลยเหลือแต่กล่อง คือเชื่อว่าใครหลายคนนะเจอปัญหานี้แล้วก็ต้องไปซื้อใหม่ นะแต่ตัวนี้ถ้าหายจริงๆนะเราซื้อใหม่ก็แบบไม่เสียเงินมากเพราะว่าอันหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่ามันก็คือเงินเพราะฉะนั้นเราต้องตามหาครับถ้าหูฟังมันอยู่ใกล้ๆตัวเราหรือว่าเราพอที่จะรู้ตำแหน่งว่าเราลืมไว้ตรงไหนนะครับผมพอเรานะจะตามหาให้เรากดไปที่นะครับแอปพลิเคชันของเขาเองซึ่งดีมากๆที่ทำแอปตัวนี้มาใน Soundcore หลายๆรุ่นนะผมนะสามารถใช้แอปตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะผมก็คือแอป Soundcore เองมีทั้งใน iOS และ Android พอเสร็จปุ๊บนะเราเข้าไปที่หน้าจอนี้นะเดี๋ยว insert ให้ดูไปกดที่นะครับรูปเฟืองข้างบนก็คือตั้งค่านั่นเองนะแล้วเราก็ไปที่ Find Device ก็คือค้นหานะอุปกรณ์นั่นเองครับเข้ามาปุ๊บตอนแรกผมก็นึกว่าแบบกดค้นหาเลยนะสองข้างอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือดีมากๆก็คือแยกซ้ายขวาด้วยสมมติว่าข้างซ้ายเราหายเราตามแต่ข้างซ้ายถ้าข้างขวาเราหายเราก็ตามแต่ข้างขวานี่ครับมันจะมีนะตัว play นะใช้งานง่ายกด play เลยนะครับอ่ะ เราตามตามก่อนปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมมีเสียงที่หูฟังเลยลั่นออกมาเลยผ่านลำโพงเลยดูนะ นี่เสียงนี้เลยแล้วเสียงดังด้วยนะอ่ะได้หนึ่งข้างแล้วโอเคเราเจอหนึ่งข้างแล้วเราหยุดข้างนี้นะครับอ่ะเราตามอีกข้างหนึ่ง นะไปดังแล้วอีกข้างหนึ่งอยู่นี่ อ่ะชัดเจนนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสำหรับคนขี้ลืมนะซึ่งดีมากนะครับหูฟังราคานี้นะครับทำแอปมาให้ขนาดนี้ยังไม่พอนะครับของ Soundcore เนี่ยเขาทำมากับทุกตัวอย่างที่ผมบอกก็คือนะผมเขาเรียกว่านะครับ Equalizer นะครับยี่สิบสองแบบ สมมุติว่าคนอยากฟังป๊อปอยากฟังร็อกนะครับ Classical นะผมนะครับ Jazz Hip Hop อาร์ แอนด์ บี นู่นนี่นั่นนะครับยี่สิบสองแบบมี preset มาให้เราเรียบร้อยนะครับสามารถเลือกเลย หรือ สำหรับใครก็ตามที่อยากจะฟังในแนวของตัวเองนะผมสามารถ custom นะครับ Equalizer ได้อีกเนี่ยครับกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะแบบไหนแล้วก็ save ไว้ได้ เราสามารถฟัง Equalizer ที่เราตั้งไว้ได้เลย เพราะฉะนั้นมีใครหลายคนชอบแอปนี้มากๆครับ จากที่ออก sound check มานะผมอ่ะ อ่าก็สรุปนะผมนะครับว่าหูฟัง Soundcore นะครับราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผมจริงๆแล้วพอพูดเรื่องราคาปุ๊บหลายคนจะถามว่าพี่หัวครับมันดีเหรอนะผมจะบอกว่าเดี๋ยวนี้หัวก็สงสัยนะว่าทำไมอ่ะเขาถึงทำราคา หูฟังหรือว่าทำพวกอุปกรณ์พวกนี้ นะครับหลายๆครั้งที่หัวรีวิวนะของ Soundcore เนี่ยที่ถูกมากๆนะผมแต่ว่าใช้งานจริงใช้งานดีนะครับนะแล้วก็มีประกันอีกปีครึ่งเท่ากับว่าเราสามารถสบายใจแล้วก็เชื่อไหมครับว่ามีใครหลายคนนะจะมาซื้อกับหัวมาหน้าร้าน หรือว่าทักแอดมินของทาง HoukandBank เนี่ยผมจะบอกนะว่าหัวมารีวิวให้เฉยๆนะผมแล้วก็ซื้อมาใช้งานเองนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะผมแอปต่างๆของ Soundcore เนี่ยนะ Official ในการที่เราจะเข้าไปซื้อเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะผมนะครับก็นะยังไงก็ต้องสนับสนุนนะกับสินค้าที่ดีๆแล้วก็ประหยัดเงินนะในกระเป๋าคนไทยนะผมอ่ะ ใครสงสัยเรื่องไหนไหมครับถ้าสงสัยเรื่องไหนสามารถพิมพ์ข้างใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะผมแต่ถ้าใครชื่นชอบก็นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี ไว้เจอกันคลิปหน้าหวกจะรีวิวแบบตรงไปตรงมานะผมมีอะไรเสียก็บอกเสียมีอะไรดีก็บอกดีขอบคุณมากครับที่รับชมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ